สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่น่ารักทุกท่าน ผมบอลจากช่องเสียงเล่าเรื่อง วันนี้ผมมีเรื่องราวที่จะมาเล่าให้ทุกคน ได้ฟังกันครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องของแบงค์ข้าราชการหนุ่ม ที่เพิ่งย้ายเข้ามาประจำในจังหวัดเล็กๆทางภาคเหนือ ทางหน่วยงานจัดบ้านพักข้าราชการให้กับเขา เป็นบ้านไม้สองชั้นหลังเก่า ตั้งอยู่ลึกเข้าไปท้ายสำนักงาน ไม่มีบ้านคนอื่นอยู่ใกล้ๆ บรรยากาศรอบๆเงียบสงัด พอตกค่ำ ก็แทบไม่มีใครเดินผ่าน วันแรกที่แบงค์เห็นบ้านหลังนี้ เขารู้สึกแปลกๆ แบงค์เดินไปเปิดประตูบ้าน มันไม่ได้ล็อก ทันทีที่เปิดประตู กลิ่นอับจากไม้เก่าโชยมาปะทะจมูก ผสมกับกลิ่นฝุ่นคละคลุ้งไปทั่วบ้าน เขาไล่สายตามองไปรอบๆ เฟอร์นิเจอร์เก่า โต๊ะไม้โทรมๆ และรอยแตกร้าวตามผนัง ทุกอย่างดูเหมือนไม่มีใครดูแลมานาน พอขึ้นไปสำรวจชั้นสอง เขาหยุดยืนที่หน้าห้องนอนใหญ่ มันเงียบ แต่เขารู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างอยู่ในนั้น เขาสูดหายใจเข้าลึกๆ แล้วเปิดประตูเข้าไป ภายในมีแค่เตียงไม้เก่า กับหน้าต่างที่ปิดสนิท แต่กลิ่นบางอย่างลอยมาตามลม มันเป็นกลิ่นสาบคนเก่าๆ คืนนั้น แบงค์จัดของจนเสร็จ แล้วเข้านอนตอนสี่ทุ่ม บ้านเงียบสนิท มีเพียงเสียงจิ้งหรีดร้องอยู่ข้างนอก ทุกอย่างดูปกติ จนกระทั่ง กึก กึก เสียงฝีเท้า เสียงลากเท้าช้าๆ ดังมาจากชั้นล่าง แบงค์ขมวดคิ้ว เขาคิดว่าอาจเป็นแมว หรือสัตว์อะไรบางอย่าง เลยลุกขึ้นไปเปิดไฟ แล้วเดินลงไปดู แต่ข้างล่างกลับว่างเปล่า เขาเดินสำรวจรอบๆบ้าน ทุกอย่างยังล็อกแน่นหนา ไม่มีอะไรผิดปกติ เขาบอกตัวเองว่าอาจคิดไปเอง แล้วกลับขึ้นไปนอน แต่พอหลับตาได้ไม่นาน ปัง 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 เสียงเคาะประตู จากห้องนอนที่ไม่มีคนอยู่ เช้าวันต่อมา แบงค์ไปที่สำนักงาน แล้วเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ลุงพล เจ้าหน้าที่ที่เก่าแก่ฟัง พอได้ยินชื่อบ้านหลังนั้น ลุงพลเงียบไปพักใหญ่ ก่อนจะถอนหายใจยาวๆ แล้วพูดขึ้นมาเบาๆ เอ็งไม่เคยได้ยินเรื่องบ้านหลังนั้นมาก่อนสินะ เมื่อสิบปีก่อน มีข้าราชการคนหนึ่งชื่อสมบัติ เคยอยู่ที่นั่น พี่สมบัติเครียดเรื่องงาน และมีปัญหาครอบครัว สุดท้าย เขาผูกคอตายในห้องนอนใหญ่ ตั้งแต่นั้น คนที่ย้ายเข้าไปอยู่ จะเจอเรื่องแปลกๆ เสียงฝีเท้า เสียงคนร้องไห้ตอนดึก บางคนถึงกับเห็น เงาคนยืนอยู่ตรงหน้าต่าง ลุงพลเตือนแบงค์ว่า ถ้าคืนนี้เอ็งยังเจออะไรอีก รีบย้ายออกซะ อย่าฝืนอยู่ต่อ แบงค์ไม่อยากเชื่อเรื่องพวกนี้ง่ายๆ เขาเลยไปค้นแฟ้มเอกสารเก่าในสำนักงาน แล้วก็เจอชื่อของพี่สมบัติจริงๆ ในแฟ้มบันทึกไว้ว่า ก่อนตาย พี่สมบัติเคยบ่นว่า มีบางอย่างอยู่ในบ้าน เขารู้สึกเหมือนถูกเฝ้ามองตลอดเวลา คืนสุดท้ายก่อนตาย พี่สมบัติวิ่งลงมาจากชั้นบน ด้วยสีหน้าที่ตื่นตระหนก เขาบอกกับเพื่อนบ้านว่า มันอยู่ในห้อง มันไม่ให้กูออกไป แล้วคืนนั้น เขาก็จบชีวิตลง คืนนั้น แบงค์อยากพิสูจน์ความจริง เขาตั้งกล้องและเครื่องบันทึกเสียงไว้ในห้อง แล้วเข้านอน พอถึงเวลาตีสองกว่าๆ กึก กึก เสียงฝีเท้า มันดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ มันหยุดอยู่ที่หน้าประตูห้องของเขา ปัง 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 เสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นมา แบงค์กั้นใจ ลุกขึ้นไปเปิดประตูออก แต่หน้าห้องไม่มีใครอยู่ เขาหันไปมองกล้องที่บันทึกภาพไว้ ไฟสถานะของมันดับไปเอง ทั้งที่เขาเพิ่งชาร์จแบตเต็มก่อนนอน แบงค์รีบไปเปิดเครื่องบันทึกเสียง แล้วสิ่งที่เขาได้ยินทำให้ขนลุกไปทั้งตัว มันเป็นเสียงกระซิบแผ่วเบา ออกไป ออก ไป ตามมาด้วยเสียงลมหายใจหนักๆเหมือนมีใครยืนอยู่ข้างหลังของเขา แบงค์ไม่ทนอีกแล้วเขารีบเก็บของออกจากบ้านทันที และขับรถออกมาโดยไม่หันกลับไปมอง หลังจากนั้น แบงค์ขอย้ายบ้านพักใหม่ และไม่กลับไปบ้านหลังนั้นอีกเลย เขาไม่แน่ใจว่าเสียงที่ได้ยิน เป็นพี่สมบัติจริงๆหรือเป็นบางอย่าง ที่อยู่ในบ้านหลังนั้นมานานแล้ว แต่สิ่งที่เขามั่นใจที่สุดก็คือ มันไม่ต้องการให้ใครอยู่ที่นั่น ครับก็จบไปแล้วสำหรับเรื่องราวในวันนี้ วันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังกันมาจนถึงตอนนี้นะครับ แล้วเอาไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ